สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลบางนานะทุกคน เซ็นทรัลบางนามีงานเทศกาลบอลลูน น่ารักมาก ๆ ดูสิ ดูน้อง น้องปลาหมึก จัดอยู่ที่ลานข้างๆเซ็นทรัลบางนานะทุกคน น่ารักนู่นนะเขากำลังเป่าลมด้วยอะทุกคน อู้ มีน้องปลาหมึก แล้วก็แบบสไตล์ camping camping แคมป์ใจนะทุกคน อารมณ์เป็นแบบลานเบียร์หน่อยเนี่ย น่ารักนี่ มาตอนแบบ twilight สวยงามมากเซ็นทรัลบางนา Balloon Festival ว้าว อุ้ยนอน นอนน่ารักมากอุ้ยเป่าลมด้วยอ่ะ นอนโอ้ยเป่าลมผุบๆอ๋อ น้องก็ลอยอยู่แค่เนี้ยเนาะ เพราะว่ามันไม่มีคนเข้าไปจริงได้เนาะวู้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  นอน อันนี้เป็นลูกดาวนะทุกคน น้องก็ลอยอยู่แค่นี้แหละเนาะ เพราะว่าสถานที่มันวู้ ไฮโซมาก ยิ่งใหญ่ โอ้ อันนั้นก็อีกลูกหนึ่งทุกคน นี่ น้องหัวใจ สีชมพู โอ้ คือเพื่อนฉันบอกว่ามันขึ้นได้ ใครขึ้นได้คะอันแค่นี้ก็คือ น้องหมาน้องแมวค่ะ ไม่ใช่สำหรับฟอคนค่ะ แต่มันก็แบบให้อารมณ์บอลลูนอยู่นะ
โอเคถ่ายก่อนก็ได้ถ่ายก่อนก็ได้
น่ารัก นี่แล้วก็สงสัยยังมีอีกหลายตัวที่เขากำลังเป่าอยู่นะทุกคนนี่ สงสัยมีอีกหลายอัน ที่น้องกำลังนอนเล่นอยู่ แล้วเขาคงกำลังเตรียมการ์ดฮีเลียมอยู่มั้ง หรือเปล่าการ์ดชื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วก็มั่ว แต่ก็แบบน่ารักนะ ตอนนี้มาเย็นๆก็คือไม่ร้อนนะทุกคน บรรยากาศได้อยู่ น่ารักตรงเขาแบบมีเป่าไฟพึบๆให้อารมณ์แบบ เหมือนฉันอยู่แบบอารมณ์แคปปาโดเกียแบบหลอกๆอ่ะ หรือว่าสิงห์ปาร์คเชียงใหม่ดี แต่อันนี้แบบอารมณ์ว่าใกล้ชิดเนาะวู้วู้วู้ทุกคนเป่าฟู่ฟ่อกันใหญ่ น้องปลาหมึกนี่น่ารักสุดแล้วมั้งเนี่ย ดูดิ น้องปลาหมึกเป่าลมใหญ่เลย วู้ นอนก็คือถ้าเราปล่อยก็คือนอนจะลอยใช่ไหมเนี่ย ดูดิวู้ น่ารักมากวู้ นอน ไอ้ บ๊ายบาย